ถือฝนแล้วกำลังขึ้นพี่น้องโดดปุ๋ย หวายใหม่ก็กำลังงาม ใครอยากกินก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อตอนนี้ หวายยามฝนนี่อ้วนแท้ๆนอใหญ่นออ้วนเนาะค่ะเนาะ อย่าไปกินยามแล้งมัน นอจอย ยอดบ่อ้วนเนาะค่ะเนาะ หญ้าก็ขึ้นไวไวพี่น้อง ป้าไพเพิ่งจะเฮ็ดไปเมื่อตะกี้ เดือนที่แล้วเอง อันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หวายกำลังขึ้นพี่น้อง มื้อนี้ก็ถูกสั่งไปบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ปกติก็ตัดอยู่เรื่อย นี่แหละค่ะ เพิ่นกำลังขึ้นไม้ขึ้นมือแล้วนี่ ตัดได้เลย ตัดได้เลยค่ะ กำลังงาม นี่แหละค่ะ ต้นประมาณนี้ จำหน่ายได้แล้วค่ะจำหน่ายได้แล้วพี่น้อง อันนี้บ่ถึงเศร้านอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละค่ะพี่น้อง ออกไม้ออกมือ ตัดบ่ทันพี่น้องเอ้ย จักตัดยางจักจักตัดฝายเนาะ พูดนะ อันนี้หวายไม้พี่น้อง ปลูกมาได้ประมาณ นี่แหละปีที่สาม ขึ้นยางใหญ่เลย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นท่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้หวายเก่าท่วมหัวลิบ งามอยู่พี่น้องงามอยู่ ขนาดตัดออกแล้วเด้ค่ะนี่ ตัดออกเมื่อตะกี้นี่เอง ออกไม้ออกมืออีกแล้ว พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยเป็นไม้เป็นมืออีกแล้ว ท่วมหัวลิบค่ะพี่น้อง เพิ่นถือปุ๋ยเนาะ งามคือเก่า ตัดออกแล้วก็สูงคือเก่า สั่งได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ดงบังค่ะ ป้าไพรดงบังค่ะ ทางออกดงบากเด้อค่ะเด้อ